สวัสดีครับผม MAKER CHOK นะครับ วันนี้ผมจะขอรีวิวบอร์ดนี้สั้นๆนะครับ เป็นบอร์ดอนาล็อกนะครับ PWM to analog นะครับ แล้วก็มีรีเลย์สำหรับการเปิด forward นะครับสำหรับ inverter spindle นะครับ ซึ่งบอร์ดนี้นะครับก็เราผลิตขึ้นมาเองเนาะก็วิธีการติดตั้งนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งนะครับจะอยู่กับตัวบอร์ด CNC นะครับ ซึ่งใช้เป็น Active Low เนาะจะกลับทิศกันกับบอร์ดทั่วไปนะครับก็ตัด opto นะครับ เป็น isolate หมดเลยทั้ง2 channel นะครับ ทั้ง relay แล้วก็ทั้ง PWM to analog เนาะซึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้ไฟจากตัว power ไอ inverter เนี่ยนะครับ มาเลี้ยงบอร์ดฝั่งนี้นะครับ ซึ่งก็เป็น 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ลองทำก่อนที่จะต่อเข้า forward volt ไอ volt forward เนี่ยนะครับ ก็ลองทำการสั่งให้เปิด 100%ก่อน แล้วก็มาปรับให้ได้ 10 โวลต์ตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถหมุนให้ได้ 10 โวลต์ก่อน เสร็จปั๊บนะครับ ก็ทำการตั้งค่าให้ inverter รับเป็น analog นะครับ แล้วก็ forward start เนี่ยเป็น relay trigger นะครับ หรือว่าเป็น NC นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมก็ทำการ set up ไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าทำงานยังไงนะครับ ก็ M3 นะครับ เปิดมอเตอร์นะครับ แล้วก็ S 2400 นะครับ อันนี้คือเปิดมอเตอร์สุดนะครับ นี่ ก็คือจะอยู่ที่ 400 เฮิรตซ์นะครับ มอเตอร์ก็จะเปิดไปที่ 400 เฮิรตซ์นะครับ เรามาปรับ S มาอยู่สัก 1,000 นะครับ ความเร็วก็จะเหลือ 150 โดยประมาณนะครับ ก็คือสามารถควบคุมความเร็ว spindle ได้แล้วนะครับ 20,000 นะครับ ก็อยู่ประมาณ 300อ๋อเกือบ 300 นะครับ จะไม่ตรงเป๊ะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอนาล็อกที่linear มากๆนะครับ ก็18,000นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณเดียวกันนะครับ 10,000นะลองดูซินะครับ เอา S 10,000นะครับS 1,000ไปซะแล้ว10,000นะครับ นะครับ10,000ก็ประมาณ300นะครับ ของจริงก็จะประมาณ12,000 13,000โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือบอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีกลับมามีจำหน่ายแล้วครับ หลังจาก back order ไปนานเนาะ ก็ใครเห็นคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจบอร์ดนี้บอร์ดตัว PWM to analog นะครับ แล้วก็ตัวบอร์ด CNC IoT เนี่ยครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในเพจ MAKER CHOK นะครับ by CIT หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook Easy Build ก็ได้นะครับ หรือจะสั่งเข้ามาตรงที่คอมเมนต์ใต้ YouTube นี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้MAKER CHOK ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ